สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านครับพบกันในวิชาประวัติศาสตร์สายชั้นป หก ในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ สิบสาม ของภาคเรียนที่ สอง นะครับเราก็พบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เรากำลังอยู่ในเรื่องของการพัฒนาการสมัยปฏิรูปประเทศนะครับในสมัยนี้นะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านโดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับซึ่งท่านมีพระมหากรุณาธิคุณนะครับกับพวกเราปวงชนชาวไทยอย่างเช่นในภาพภาพนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเขาเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับได้สร้าง รูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งนะครับนะแสดงถึงว่ามี ประชาชนนะครับซึ่งเป็นไพร่เป็นทาสเนี่ยนะครับนะได้นะมากราบนะถวายบังคมท่านเพราะว่านะท่านได้มีพระมหากรุณาธิคุณนะครับนะที่ ทรงเลิกทาสนะครับทรงเลิกระบบทาสแล้วก็เลิกระบบไพร่ ในคราวที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้มาศึกษากันในเรื่องของเส้นไทม์ไลน์นะครับ ของการเลิกทาสนะครับว่าท่านเนี่ยนะครับนะ มีความประสงค์อยากที่จะนะทำให้ประชาชนนะประสบนิกรของท่านเนี่ยนะครับเป็นอิสระเป็นไทยนะครับสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคขัดขวางนะครับความเจริญของชาติเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องที่ชาวต่างชาติเนี่ยต่างเพ่งเล็งนะว่า เราเนี่ย เป็นชาติที่นะครับไม่มีนะความนะครับ เอาเปรียบนะครับของประชาชนต่างๆในด้านต่างๆเนี่ยเขาก็จะหาเรื่องมานะ ยึดครองเราได้ นะเหมือนกับในหลายๆประเทศนะครับที่นะเขามาหาข้ออ้างนะครับมายึดประเทศเป็นนะเมืองนะขึ้นนะของชาติตะวันตกไปกันหมดแล้วเนี่ยรัชกาลที่ห้าก็เลยมีความนะประสงค์เนี่ยอยากที่จะนะเลิกทาสเพราะทาสในนะ รัตนโกสินทร์ในในยุคนั้นเนี่ยมีจำนวนมากถึงหนึ่งในสามนะครับของประชากรทั้งหมดนะแล้วก็ ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่นะเป็นไพร่ก็คือราษฎรเนี่ยก็ต้องทำงานหนักนะครับจนแทบจะไม่มีเงินนะเพียงพอที่จะเสียภาษีนะครับเขาก็เรียกว่านะเรื่องของ ไพร่ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาศึกษากันนะครับถึงระบบของการเลิกระบบไพร่กันบ้างว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับนะแล้วก็ใช้เวลานะครับก็นานพอสมควรแต่ก็ไม่นานเท่ากับการเลิกทาสนะครับเพราะมันยากง่ายแตกต่างกัน ตัวชี้วัดสำหรับวันนี้นะครับก็คืออธิบายพัฒนาการของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับครูก็เลยแยกย่อยออกเป็นเรื่องของเส้นไทม์ไลน์ระบบไพร่กับระบบทาสนะครับถึงนะสิ่งที่ท่านทรงกระทำในช่วงเวลาต่างๆมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาศึกษากันในวันนี้ จุดประสงค์ก็คืออธิบายพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองในสมัยปฏิรูปประเทศได้นะครับนั่นก็คือเน้นย้ำอีกสักหนึ่งครั้ง แบบฝึกหัดในวันนี้นะครับก็คือให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือหน้าหกสิบสามนะครับนะหน้าหกสิบสามเนี่ยคราวที่แล้วเราจดเรื่องของเส้นเวลาแสดงการเลิกทาสกันมาแล้วนักเรียนก็คงจะจดกันเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็หวังว่านักเรียนนะจะจดแล้วนะดูออกโดยเฉพาะการโยงเส้นนะครับว่าเหตุการณ์ไหนเกิดก่อนเกิดหลังอย่างไรนะครับเราก็จะพบว่าอย่างเช่นการเลิกระบบทาสเนี่ยใช้เวลาถึงสามสิบปีนะครับจึงทำให้ไม่เกิดการนองเลือดเสียเลือดเสียเนื้อเหมือนกับวิดีโอที่ครูได้นำเอามาให้พวกเรารับชมเดี๋ยววันนี้นะครับครูก็จะนะให้นักเรียนชมอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อว่าเราจะลืมว่านะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับระบบไพร่นะครับนะเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับระบบไพร่นะดังนั้นเนี่ยนักเรียนตั้งใจ นะตั้งใจฟังนะครับดูอีกสักหนึ่งครั้งนะครับนะแล้วก็งานสำหรับวันนี้ก็คือนะสร้างเส้นนะเวลาแสดงการเลิกระบบไพร่หน้านี้นะครับเอาเฉพาะส่วนล่างนะส่วนใครยังไม่ได้ทำเรื่องของเอ่อการเลิกทาสก็ต้องทำด้วยนะครับนั่นคืองานของคราวที่แล้วนะส่วนใครทำงานคราวที่แล้วนะนักเรียนก็มานะครับมาดูเรื่องของเส้นเวลาการเลิกระบบไพร่กันนะครับแล้วก็ทำงานนี่คือพลังงานของของในชั่วโมงนี้นะครับ
ด้วยณที่นี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงแถลงพระราชดำริเลิกทาสต่อสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน ในเวลาค่ำของวันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ตราพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณอายุลูกทาสลูกไทย ให้ทาสที่เกิดในปีมะโรง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด อันเป็นปีที่พระองค์เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ และปีต่อๆมาถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ให้พ้นจากความเป็นทาส ทรงกระทำอย่างหาญกล้า เพราะพระราชดำริการเลิกทาสย่อมไปขัดผลประโยชน์ของเจ้านาย ขุนนาง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งต่างมีทาสเป็นสินทรัพย์ และเป็นแรงงานอยู่เป็นจำนวนมาก ที่สำคัญทรงตระหนักดีว่าการพัฒนาประเทศย่อมดำเนินไปได้ยากหากประชาชนยังคงสภาพเป็นทาส อีกทั้งยังเป็นการเปิดช่องให้มหาอำนาจตะวันตกซึ่งถือเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องใหญ่ใช้เป็นข้ออ้างในการรุกรานสยาม โปรดให้เลิกทาสอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อลดผลกระทบทั้งนายทาสขาดแรงงานและตัวทาสที่ยังพึ่งตนเองไม่ได้ ตลอดรัชสมัย ทรงตราพระราชบัญญัติเลิกทาสต่อเนื่องหลายฉบับเพื่อค่อยๆลดจำนวนทาสลง ทรงดำเนินพระราชกุศโลบายอย่างชาญฉลาด ดังเช่นในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบ อันเป็นปีที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา ยี่สิบสี่ พรรษา ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลด้วยการทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์บริจาคไว้วันละหนึ่งบาท รวมเป็นเงิน แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาท เพื่อซื้อและปล่อยทาสรวมลูกหลาน สี่สิบสี่ คน พร้อมทั้งพระราชทานไร่นาและสิ่งของเพื่อใช้ประกอบอาชีพเลี้ยงชีวิต อันทำให้มีผู้เจริญรอยตามพระยุคลบาท จึงมีการไถ่ทาสเพื่อเป็นอิสระมากขึ้น นอกจากนี้โปรดให้จัดการศึกษาเพื่อเป็นหนทางให้ประชาชนมีความรู้และรู้จักรักอิสรภาพของตนเอง มีพระราชดำริให้เลิกบ่อนการพนันอันเป็นเหตุอย่างหนึ่งให้มีการขายตัวเป็นทาส ที่สำคัญทรงยกเลิกระบบไพร่คือยกเลิกระบบการเกณฑ์แรงงานราษฎรเข้ามาทำงานให้หลวง จวบจนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด โปรดให้ตราพระราชบัญญัติเลิกทาสทั่วพระราชอาณาจักรเป็นการสิ้นสุดการมีทาสของสยามประเทศ นับเป็นเวลา สามสิบ ปีที่ทรงดำเนินวิเทโสบายด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ในการปลดปล่อยประชาชนคนไทยที่เป็นทาสโดยปราศจากการจลาจลวุ่นวายในแผ่นดิน ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเป็นที่ยอมรับในหมู่นานาชาติและได้บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ไทยน่าสำคัญ ดังข้อเขียนของวิลเลียมอัลเฟรดเรวูด กงสุลชาวอังกฤษที่เขียนไว้ในหนังสือ A History of Siam ว่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเลิกทาสคือพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ ที่เชิดชูพระเกียรติยศพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งพระราชวงศ์จักรี จนมีพระนามโด่งดังไปทั่วทิศ และได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่า สมเด็จพระปิยมหาราช
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ ระบบไพร่กันนะครับว่าไพร่คืออะไร นะครับ เอามาดูในสไลด์นะครับครูไปค้นมาให้นักเรียนนะครับจากวิกิพีเดียนะครับก็เป็น เว็บที่ใช้ในการค้นหาอ้างอิงต่างๆในนะครับระบบอินเทอร์เน็ตนะครับนักเรียนก็สามารถไป สืบค้นได้เช่นเดียวกันอันนี้ครูคัดลอกมาให้นักเรียนดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับว่า ไพร่คืออะไรนะครับก่อนที่เราจะไปอ่านนะนิดหนึ่งก็คือเรา จำได้ไหมครับว่าระบบชนชั้นนะครับของคนในสังคมเนี่ยประกอบไปด้วยสองชนชั้นก็คือชนชั้นปกครองกับชนชั้นผู้ถูกปกครองชนชั้นปกครองก็คือชนชั้นที่มีอำนาจในการปกครองคนอื่นนะครับนั่นก็คือเอ่อพระมหากษัตริย์นะครับเจ้านายแล้วก็ขุนนางนะครับซึ่งใน ส่วนนั้นเนี่ยคือคนที่นะครับมีอำนาจในการปกครองคนอื่นและปกครองใครก็คือปกครองไพร่กับปกครองทาสนั่นเอง ส่วนชนชั้นผู้ถูกปกครองก็คือไพร่กับทาสดังนั้นเนี่ยไพร่คืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพร่หมายถึงสามัญชนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในฐานะทาสนะครับหรือเจ้าขุนมูลนายมีอิสระในการประกอบอาชีพ ไพร่หมายถึงสามัญชนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในฐานะทาสหรือเจ้าขุนมูลนายก็คือประชาชนคนทั่วไปนั่นเองนะครับมีอิสระในการประกอบอาชีพการตั้งบ้านเรือนมีครอบครัว มี ศักดินาสิบถึงยี่สิบห้าไร่นะครับ นั่นก็คือใช้ที่ดินที่นาเนี่ยนะครับในการที่จะกำหนดฐานะของบุคคล แต่ต้องสังกัดมูลนาย จะโยกย้ายสังกัดไม่ได้ไพร่ที่ขึ้นสังกัดหรือสักเหล็กแล้วจะปรากฏเครื่องหมายสังกัดที่ข้อมือ หากสามัญชนผู้ใดไม่ได้สังกัดมูลนายจะไม่ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมาย อันนี้ครูอธิบายให้ฟังนะครับแบบง่ายๆก็คือว่านะในสมัยก่อนเนี่ยนะประชาชนหรือที่เรียกว่าไพร่เนี่ยนะครับก็จะ ต้องมีสังกัดนะอย่างเช่นสมมุติว่าครูก๊อฟเนี่ยเป็นไพร่อยู่ที่หัวเมืองแม่กลองเนี่ยนะครูก็ต้องไปขึ้นนะไปขึ้นทะเบียนนะสังกัดกับมูลนายก็คือเจ้าเมืองแม่กลองอย่างนี้เป็นต้นสมมุตินะครับนะแล้วพอเราไปขึ้นทะเบียนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอย่างปัจจุบันเราการขึ้นทะเบียนของเราเนี่ยเรามีหลักฐานอะไรล่ะก็คือบัตรประจำตัวประชาชนใช่ไหมครับแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาเขาไม่มีทำยังไงเขาก็ใช้วิธีการสัก นะเขาทำเครื่องหมายที่ข้อมือนะก็คือการสักนะครับนะเช่นสัญลักษณ์นะครับเช่น แม่กองนะอาจจะสักเป็นตัวมอม้ากับกอไก่อย่างนี้เป็นต้นสมมุตินะครับนะเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้รู้ว่านะไพร่คนนั้นเนี่ยนะอยู่ในสังกัดของของใครนะครับดังนั้นเนี่ยนะการที่จะย้ายถิ่นฐานการไปอยู่เนี่ยนะครับเขาก็จะทำไม่ได้ ส่วนไพร่มีหน้าที่ในการถูกเกณฑ์แรงงานนะหรือเสียส่วยนะครับไพร่เนี่ยนะครับก็จะต้องมีหน้าที่ในการรับใช้หลวงนะครับโดยการนะทำงานนะเหมือนที่เราเคยเรียนเรื่องการเข้าเดือนออกเดือน ไพร่เนี่ยจะต้องนะเป็นถูกเกณฑ์แรงงานก็คือนะในหนึ่งปีเนี่ยมีสิบสองเดือนเนี่ยนะครับ เดือนนี้นะ ไพร่นะไพร่ก๊อฟเนี่ยนะก็ไปทำงานที่บ้านหนึ่งเดือนนะทำนาทำไร่เสร็จเรียบร้อยพออีกเดือนหนึ่งก็มีหน้าที่ที่จะต้องเดินทางไปนะรายงานตัวเพื่อนะให้หลวงเนี่ยนะครับหรือมูลนายต่างๆเนี่ยนะเขาก็จะเกณฑ์ให้เราไปทำสิ่งต่างๆนะครับอาจจะทำนะขุดลอกคูคลองอาจจะรดน้ำผักน้ำสวนนะปลูกนาเกี่ยวข้าวให้แก่นะเจ้านายนะก็ได้นะครับนะเมื่อถูกเกณฑ์เป็นทหารในยามศึกสงครามนะครับก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็คือไพร่มีหน้าที่ทำงานเป็นแรงงานนะครับเขานะก็จะต้องนะทำงานแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย ไม่ว่างอย่างเช่นครูก๊อฟเนี่ยทำงานไปแล้วหนึ่งเดือนนะปรากฏว่าเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จเลยนะถึงเวลาจะต้องไป เอ่อ ไปเป็นส่วยเป็นเป็นไพร่เนี่ยแรงงานเสร็จเรียบร้อยต้องไปรายงานตัวนะถ้าอีกเดือนกลับมาข้าวร่วงหมดเลยนะดังนั้นครูอาจจะใช้วิธีก็คือเสียส่วยนะด้วยการเอาสิ่งของนะเอาไปมอบให้เช่นอาจจะขนข้าวไปส่วนหนึ่งเอาไปให้หลวงนะแทนการไปนะเป็น แรงงานก็ได้นะครับนะหรือเอาสิ่งของที่หายากของป่าหนังสัตว์เขาสัตว์ต่างๆพวกนี้ก็ได้นะครับดังนั้นนี่ก็คือสิ่งที่จะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับในสมัยอยุธยาที่เราเคยเรียนตอนป ห้า นะครับนั่นก็คือไพร่นะไพร่ประกอบไปด้วยสองแบบก็คือไพร่หลวงกับไพร่สมแล้วไพร่หลวงเป็นยังไงไพร่สมเป็นยังไงเดี๋ยวดูในสไลด์ถัดไปนะครับ ไพร่หลวงเนี่ยคือไพร่ที่สังกัดกรมกองต่างๆเป็นไพร่ของ พระมหากษัตริย์โดยตรงนะครับไพร่หลวงก็คือ เป็นไพร่ที่สังกัดในหลวงนั่นแหละนะครับนะเอาให้ฟังให้ง่ายๆนะประเภทที่ถูกนะเกณฑ์มาทำงานตามราชการที่กำหนดนะครับและประเภทที่ต้องเสียเงินหรือสิ่งของมาแทนการเกณฑ์แรงงานนะก็จะเรียกไพร่ ประเภทนี้ว่าไพร่ส่วยนะครับพูดง่ายๆก็คืออย่างที่บอกเข้าเดือนออกเดือนนั่นแหละนะครับถึงเวลาที่ถูกเกณฑ์มาเนี่ยพวกนี้จะเรียกว่าไพร่หลวงก็คือมาทำงานรับใช้หลวง แต่ถ้าเกิดว่าไม่มานะก็ต้องเสียเงินนะครับนะแทนการ มาทำงานรับใช้หลวงเราก็เรียกว่าไพร่ส่วยก็คือจะส่งเงินมาแทนนะครับนะเงินที่ส่งเนี้ยเรียกว่าเงินค่าราชการ นะครับก็คือ ส่งมาแทนการมารับใช้นะครับราชการนั่นเขาเรียกว่าไพร่หลวงก็คือไพร่ที่ต้องมาทำตามหน้าที่รับใช้หลวง ส่วนไพร่สมเป็นอย่างไรไพร่สมเป็นไพร่ที่พระมหากษัตริย์พระราชทานให้มูลนายหรือขุนนางที่มีตำแหน่งทางราชการเพื่อผลประโยชน์ตอบแทน แปลว่าอะไรพูดง่ายๆก็คือในสมัยก่อนเขาไม่มีการจ่ายเงินเดือน นะไม่มีการจ่ายเงินเดือนข้าราชการแล้วถามว่าข้าราชการหรือขุนนางเขาจะอยู่กันอย่างไรนะดังนั้นเนี่ย พระมหากษัตริย์ก็เลยนะ มอบเบี้ยหวัดด้วยการมอบคนนะก็คือมอบไพร่เนี่ยแหละนะครับให้แก่นะ มูลนายนั้นๆขุนนางนั้นๆนะครับตามจำนวนให้ไปตามยศว่าจะให้พระราชทานนะไพร่หลวงนะครับให้ไปทำงานนะให้แก่เจ้านายหรือขุนนางนะครับ เป็นจำนวนเท่าไหร่ตามชั้นยศนะครับตามตำแหน่งศักดินาศักดินาแปลว่าอะไรจำได้ไหมศักดินาก็คือใช้ที่นาเป็นการกำหนดยศถาบรรดาศักดิ์ ถ้าเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ก็มี ศักดินามากนะครับก็มีที่ดินที่นามากเมื่อมีที่ดินที่นามากเนี่ยเขาก็ต้องใช้ไพร่นะในการที่จะไปทำนาทำสวนให้แก่เขาเนี่ยเป็นจำนวนมากเหมือนกันดังนั้นเนี่ยยศใหญ่เขาก็จะพระราชทานไพร่หลวงเนี่ยนะครับให้นะครับเราก็จะเรียกเสียงใหม่ว่าเป็นไพร่สมนะก็คือสมยอมนะสมให้แก่นะครับ เจ้านายขุนนางต่างๆตามชั้นยศไพร่สมต้องทำงานให้ราชสำนักปีละหนึ่งเดือน ส่วนเวลาที่เหลือรับใช้มูลนายหรือส่งเงินแทน นะ เมื่อถึงยามสงครามทุกคนต้องเป็นทหารปกป้องอาณาจักรเมื่อมูลนายถึงแก่กรรมไพร่สมจะถูกโอนมาเป็นไพร่หลวงนอกจากบุตรจะขอความคุ้มครองไพร่สมต่อจากบิดาแปลว่าอะไรไพร่สมก็คืออย่างที่บอกคนที่ทุกคนมีหน้าที่ทำงานรับใช้ประเทศชาติด้วยการเป็นแรงงานเราเรียกว่าไพร่หลวงส่วน ไพร่ที่นะในหลวงมอบให้นะแทนเบี้ยหวัดนะครับเพราะไม่ได้จ่ายเงินแต่ให้คนเนี่ยให้ไพร่ไปทำงานแทนเนี่ยนะเพื่อแลกกับเงินเนี่ยนะก็คือในหนึ่งปีเนี่ยนะต้องไปทำงานรับใช้หลวงเนี่ยนะครับนะรับใช้ราชสำนักเนี่ยนะเป็นไพร่หลวงหนึ่งเดือน ส่วนนะเดือนที่เหลือเนี่ยก็คือมารับใช้นะครับนะมูลนายต่างๆหรือถ้าเกิดมาไม่ได้ก็ต้องจ่ายแต่เบี้ยหวัดที่จ่ายให้ก็จะได้นะตกนะสู่ มูลนายต่างๆขุนนางคนนั้นๆนะครับแต่ว่ามีข้อแม้ก็คือเมื่อมีภัยสงครามทุกคนต้องต้องมาเป็นแรงงานนี่ก็เรียกว่าไพร่สม ถ้าไพร่ส่วยเป็นยังไงล่ะนะครับไพร่ส่วยก็คือพวกที่นะประสบความยากลำบากในการเดินทาง เพราะตั้งภูมิลำเนาอยู่ห่างไกลจากสถานที่รับราชการ จึงต้องจัดหาสิ่งของที่ต้องการเนี่ยใช้ในราชการมาทดแทนแก่ทางราชการ เมื่อมีศึกสงครามมาประชิดบ้านเมืองมีการระดมไพร่พลเข้ารับราชการพวกไพร่ส่วยก็จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งระดมพลเช่นการเข้าประจำการใน กองทัพอย่างนะครับพร้อมนะครับแปลว่าอะไรก็คือพวกนี้ก็คือว่าแทนที่จะมาใช้แรงงานนะครับถึงเวลาเนี่ยไม่ได้มาเป็นไพร่ที่มาทำงานแต่ก็ต้องส่งนะเงินแทนนะครับดังนั้นเราก็จะเรียกประเภทที่ส่งเงินสิ่งของมาแทนการทำงานด้วยแรงคนเนี่ยว่าไพร่ส่วยนะครับสรุปอีกครั้งก็คือไพร่ประกอบไปด้วยไพร่หลวงกับไพร่สมไพร่หลวงก็คือไพร่ที่ทำงานรับใช้นะครับให้แก่ราชการให้แก่ประเทศนะครับในการส่วนรวม ส่วนไพร่สมก็คือไพร่นะครับที่ พระเจ้าแผ่นดินมอบให้นะครับขุนนางเจ้านายนะแทนเบี้ยหวัดแทนการ ที่จะจ่ายเป็นเงินเดือนนะครับแล้วไพร่พวกนี้มันจบสิ้นตอนไหน ระบบไพร่เนี่ยนะครับดำรงอยู่จนกระทั่งถึงการนะครับกลางสมัยรัตนโกสินทร์ก็คือจนในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ห้านะครับท่านก็เลยมีการเลิกไพร่ก็คือเลิกระบบไพร่นะครับเมื่อมีการนำระบบการจัดเก็บภาษีนะครับอากรนะและระบบเกณฑ์ทหารเนี่ยสมัยใหม่มาใช้แทนนะครับพูดง่ายๆก็คือท่านเปลี่ยนระบบก็คือเมื่อเรามีการจัดหารายได้จากการจัดเก็บภาษีต่อไปเราก็มีการเกณฑ์ทหารนะแทนและเราไม่ต้องเอาทหารที่เรียกว่าอะไรทหารที่นะ มาจากไพร่ละนะครับแล้วต่อมาก็มีการคิดเรื่องของค่าตอบแทนก็คือเงินเดือนนะครับนั่นเองนะครับแทนที่จะมอบคนก็มอบเป็นเงินแล้วนะครับนั่นก็คือพัฒนาการนะที่เอามาเล่าให้ฟังเรื่องของไพร่คืออะไรแล้วทำไมต้องยกเลิกด้วยนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าเวลาของส่วนตัวของราษฎรมันไม่มีเลยเพราะเวลาที่จะไปทำมาหากินด้วยงานส่วนตัวเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าเวลาส่วนใหญ่มันหมดไปกับการที่ต้องไปรับใช้หลวงหรือนะเป็นไพร่หลวงหรือไพร่สงฆ์นะครับดังนั้นราษฎรก็จะมีฐานะแย้งแร้งแค้นยากไร้นะครับบางคนไม่มี เงินนะครับจะมาเสียภาษีต่างๆนะครับไม่มีแรงก็ยอมที่จะขายตัวเองเพื่อแลกกับเงินไปเป็นทาสซะยังจะดีกว่านะครับในบางความคิดของใครบางคนนะครับ มาถึงเส้นเวลานะครับเส้นเวลาของการเลิกระบบไพร่ที่บอกมานะครับ ก็เริ่มตั้งแต่นะครับวันที่สามมกราคมพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม นะออกพระราชบัญญัติลักษณะการเกณฑ์จ้าง นะครับกำหนดว่าตั้งแต่นี้ไปการเกณฑ์ราษฎรตลอดจนพาหนะเพื่อช่วยงานราชการต้องให้ค่าจ้างตามสมควร ถ้าถูกถ้าผู้ถูกเกณฑ์ต้องเสียส่วยหรือเงินค่าราชการก็ให้ลดเงินได้นั่นก็คืออะไรล่ะก็คือแทนที่จะพูดง่ายถูกเกณฑ์มารับใช้หลวงแบบฟรีๆก็ให้มีนะให้มีค่าแรงนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากมายแต่ก็ยังดีกว่านะทุกวันนี้ต้องห่อข้าวมากินเองนะครับแล้วก็ไม่ได้ค่าตอบแทนใดๆเลยอ่าก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ จากปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม นะอันนี้เขาไล่มานี่นะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นี่คือ สามสิบสาม นะ สามสิบสาม สามสิบสี่ เอา สามสิบห้า นะครับ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ นี่เขาเรียกเรียกเส้นไทม์ไลน์ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม เมื่อถึงปี สองพัน สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะ กี่ปีผ่านไปแล้วครับนะ จาก สามสิบสาม สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อย สี่สิบสี่ สิบเอ็ด ปีต่อมา เห็นไหม ใช้เวลาตั้ง สิบเอ็ด ปี นะ ออกพระราชบัญญัติห้ามการเกณฑ์แรงงานไพร่และพระราชบัญญัติเบี้ยบำนาญ นะพระราชทานบำเหน็จบำนาญแก่ข้าราชการแทนการพระราชทานไพร่สงฆ์ให้เป็นการสิ้นสุดการมีไพร่สงฆ์ของมูลนาย เห็นไหมครับหลังจากปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ที่นะให้การเกณฑ์ต่างๆให้มีค่าจ้างค่าแรง อีกสิบเอ็ดปีต่อมา ออกพระราชบัญญัติบอกห้ามเกณฑ์แรงงานไพร่แล้วนะเพราะอะไรก็พูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนมาเป็นการใช้ระบบก็คือการจ่ายเบี้ยหวัดก็คือการจ่ายเงินนะ ให้แก่ขุนนางข้าราชการต่างๆนะมอบเป็นเงินไม่ต้องมอบเป็นคนแล้วเพราะไพร่สงฆ์คือการมอบคนให้ไปทำงานให้หารายได้นะครับทางอ้อม อ้าวจากปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่นะ ไปถึง สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด มาถึง สองพัน สี่ร้อยสี่สิบแปด นะ สี่สิบแปด อีกกี่ปีอีกสี่ปีต่อมานะก็ได้มีการตราพระราชบัญญัติการเกณฑ์ทหารรศหนึ่งสองสี่ให้ชายฉกรรจ์อายุ สิบแปด ปีเข้ารับราชการทหารนะประจำการสองปีและปลดเป็นกองหนุนถือเป็นการสิ้นสุดระบบไพร่นะครับจากเดิมเห็นไหมครับว่าไพร่ทุกคนเมื่อมีศึกสงครามต้องมาเป็นทหารแต่หลังจากนี้เราก็เลยมีการเกณฑ์ทหารนะตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน นะครับถ้าใครไม่ได้เรียนรักษาดินแดนหรือเรียนรอดอนะชายไทยทุกคนเมื่อมีครบเกณฑ์ ยี่สิบ ปีนะครับก็จะต้องนะเข้ารับการตรวจเลือกนะครับเกณฑ์ทหารนี่ก็คือเป็นที่มานะครับของนะ ประวัติศาสตร์ชาติไทยในนะยุคนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับไล่เรียงมานะครับจนวิวัฒนาการมาเป็นการเกณฑ์ทหารในปัจจุบันนะครับแล้วก็ระบบเงินเดือนก็มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่นะครับในสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมาเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะดังนั้น พอเราพอจะเข้าใจที่มาที่ไปของระบบไพร่แล้วนะครับนะว่ามันเป็นที่มาที่ไปอย่างไรทำไมจะต้องยกเลิกด้วยนะครับยกเลิกแล้วมันดีกว่าเดิมอย่างไรนะครับแล้วเห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะระบบไพร่หรือระบบทาสเนี่ยท่านใช้เวลาและความอดทนอย่างยาวนานมากเลยนะครับที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ให้ผู้ที่เสียผลประโยชน์นะเจ้าเบี้ยในเงินขุนนางเจ้านายต่างๆเนี่ยนะครับนะที่เคยนะได้คนมาทำงานนะครับเพื่อสร้างความเข้มแข็งความร่ำรวยเนี่ยนะครับนะแทนเนี่ยนะก็ยกเลิกนะครับนะเปลี่ยนมาเป็นระบบปัจจุบันนะก็นักเรียนก็ไปลอกหน้านี้มานะครับนะแค่นั้นเองแล้วก็พบกันใหม่นะครับในชั่วโมงหน้าชั่วโมงนี้สวัสดีครับ